สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาประเด็นข้อหารือ ซึ่งเป็นเรื่องของแนวทางการให้ความช่วยเหลือประชาชน กรณีเกิดสาธารณภัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งในประเด็นข้อหารือนี้นะครับ เป็นเรื่องของกรณีที่มีการประกาศ เป็นเขตประสบสาธารณภัย หรือเขตประสบภัยพิบัติเนี่ย การประกาศเนี่ยเป็นการประกาศของจังหวัดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของใครในการที่จะช่วยเหลือนะครับ เป็นการใช้งบประมาณของหน่วยงานใด แล้ว กรณีการช่วยเหลือเป็นการเยียวยาฟื้นฟู หลังจากประสบ สาธารณภัยเนี่ยท้องถิ่นสามารถใช้งบประมาณของตนเองเข้าไปช่วยเหลือได้หรือไม่ หรือมีขั้นตอนวิธีการดำเนินการอย่างไรนะครับ เรามาดูรายละเอียดในหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นด่วนที่สุด ที่มท 0808.2/3479 ลงวันที่ 10 มีนาคม 2566 ซึ่งคุณผู้ชมสามารถสืบค้นรายละเอียดมา ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นกรณีของการตอบข้อหารือ ไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชน กรณีเกิดสาธารณภัยของท้องถิ่นนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยเทศบาลเมืองป่าตอง เขาได้ขอความเห็นชอบในการใช้จ่ายงบประมาณ ของเทศบาลในการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ประสบสาธารณภัย เขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน กรณีอุทกภัยหรือภัยจากน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอกระทู้ โดยขอความเห็นชอบจากผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งได้รับมอบอำนาจจากปลัดกระทรวงมหาดไทยให้พิจารณาให้ความเห็นชอบ กรณีท้องถิ่นใดมีความจำเป็น ต้องช่วยเหลือประชาชนนอกเหนือจากหลักเกณฑ์การช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ตรงนี้นะครับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาพิจารณาแล้วเนี่ย ก็มีความเห็นดังนี้ 1. กรณีจังหวัดภูเก็ตเนี่ย ซึ่งมีการประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย เขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินก็คือกรณีเหตุอุทกภัยนะครับมีการประกาศเป็น เขต ผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน ในพื้นที่อำเภอกระทู้เทศบาลเมืองป่าตอง ซึ่งเทศบาลเมืองป่าตองเนี่ย จะต้องปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นพ.ศ.
2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติมข้อ 7 วงเล็บ 1 ถูกต้องหรือไม่ ตรงนี้จังหวัดภูเก็ต ได้หารือนะครับว่า ใช้ การช่วยเหลือประชาชนตามระเบียบข้อ 7 วงเล็บ 1 ถูกต้องหรือไม่ ซึ่งกรมส่งเสริม การปกครองท้องถิ่นเนี่ย ได้ พิจารณาแล้วมีความเห็นว่าตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่พุทธศักราช 2560 ในข้อ 7 นั้นกำหนดว่ากรณีมีความจำเป็น ต้องให้ความช่วยเหลือประชาชนเพื่อเยียวยา หรือว่าฟื้นฟูหลังจากเกิดสาธารณภัยนะครับเป็นการในข้อ 7 เนี่ยได้กำหนดเงื่อนไขของการช่วยเหลือประชาชนกรณีของการฟื้นฟูเยียวยาหลังจากเกิดสาธารณภัยไปแล้วนะครับ ให้ท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการดังนี้ วงเล็บ 1 วงเล็บ 1 ก็คือ กรณีมีการประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย พิบัติกรณีฉุกเฉินในพื้นที่เกิดภัย กรณีมีการ กรณีนะครับมีการประกาศนะครับตรงนี้เนี่ย ให้รายงานไปยังอำเภอหรือจังหวัด หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณานำเงินทดลองราชการเพื่อการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย เพราะฉะนั้นเนี่ย กรณีถ้าเป็นการประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ เป็นการช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูหลังเกิดสาธารณภัยเนี่ยให้ท้องถิ่นเนี่ย ดำเนินการนะครับ ในการช่วยเหลือโดยการรายงานให้อำเภอหรือจังหวัด เพื่อพิจารณาเอานำเอาเงินทดลองราชการนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชน ประกอบกับหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นด่วนที่สุดที่ว2922ลงวันที่19กันยายน2565ในเรื่องของการซักซ้อมแนวทางปฏิบัติ การช่วยเหลือประชาชนกรณีเกิดสาธารณภัยของท้องถิ่นในข้อ 2.1 เนี่ยสรุปได้ว่า กรณีจังหวัดมีการประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน การให้ความช่วยเหลือผู้เสียชีวิต หรือการช่วยเหลือเกษตรกรซึ่งเป็นการ เยียวยาหรือฟื้นฟู นะครับตรงนี้เนี่ย หน้าที่ของท้องถิ่นก็คือให้ท้องถิ่นเนี่ยสำรวจความเสียหายแล้วเสนอคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอ หรือตัวย่อเนี่ยกชพอนะครับ และคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดหรือกชพจ พิจารณาใช้เงินทดลองราชการตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพ.ศ. 2562 เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเป็นการประกาศเขต ผู้ประสบเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินเนี่ยถ้ามีประกาศเนี่ย จะต้องใช้เงินทดลองราชการนะครับโดยหน้าที่ของท้องถิ่นเนี่ย มีหน้าที่ในการสำรวจความเสียหาย แล้วก็รายงานไปยังกชพอ.นะครับและกชพจ.พิจารณาใช้เงินทดลองราชการไม่ได้ใช้เงินของท้องถิ่น นะครับ ทีนี้ กระทรวงการคลังเนี่ยเขาได้มีระเบียบนะครับที่เกี่ยวข้องก็คือระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือประชาชน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช 2562 โดยเขาให้ถือปฏิบัติตามข้อ 7 วงเล็บ 1 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชน ตามอำนาจหน้าที่ท้องถิ่นพ.ศ. 2560 เมื่อข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏว่า กรณีนี้นะครับปรากฏว่าเกิดสาธารณภัย เป็นอุทกภัยในพื้นที่เทศบาลเมืองป่าตองเนี่ย และจังหวัดเขาก็ได้มีการ ประกาศนะครับจังหวัดภูเก็ตมีการประกาศฉบับที่ 3 เรื่อง เขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน อำเภอกระทู้ นะครับ ดังนั้นเนี่ย หากเทศบาลเมืองป่าตองเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องให้ความช่วยเหลือประชาชนเพื่อเยียวยาหรือว่าฟื้นฟูหลังเกิดสาธารณภัย ก็จะต้องดำเนินการสำรวจความเสียหายเสนอคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอกชพอ.และคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดกชพจ.พิจารณาใช้เงินทดลองราชการตามระเบียบ เพราะฉะนั้นความเห็นของจังหวัดภูเก็ตถูกต้องแล้วนะครับถ้าเป็นการประกาศออกมาเนี่ย ก็จะไม่ได้ใช้เงินของท้องถิ่นนั้นนะครับ ท้องถิ่นก็มีหน้าที่สำรวจรายงานไปยังอำเภอและจังหวัดในการใช้เงินทดลองราชการช่วยเหลือต่อไปนั่นเอง นะครับ ทีนี้ต่อมาในกรณี ข้อที่2นะครับ กรณีเทศบาลเมืองป่าตองจะขอใช้งบประมาณของเทศบาลเองเนี่ย ในการช่วยเหลือนะครับโดยความเห็นชอบของผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อช่วยเหลือประชาชนนอกเหนือจากหลักเกณฑ์ตามข้อ 6 วรรค 3 ของระเบียบว่าด้วยการช่วยเหลือประชาชนพ.ศ. 2560 ได้หรือไม่ ก็คือเทศบาลเนี่ย จะตามหลักเกณฑ์แล้วเนี่ยในการประกาศเนี่ยเขาให้ใช้งบประมาณเงินทดลองราชการของจังหวัดหรืออำเภอนะครับแต่ว่าเทศบาลเนี่ย จะ ใช้งบประมาณของตนเองช่วยเหลือนอกเหนือจากหลักเกณฑ์ตามข้อ 6 เนี่ยได้หรือไม่ กระทรวงมหาดไทยเขาพิจารณาดังนี้นะครับว่า ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นพ.ศ.
2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติมข้อ 6 วรรค 3 นั้นกำหนดว่าท้องถิ่นใดมีความจำเป็นต้องช่วยเหลือประชาชนนอกเหนือจากหลักเกณฑ์การช่วยเหลือตามระเบียบนี้ ให้ขอความเห็นชอบจากปลัดกระทรวงมหาดไทยก่อนให้ความช่วยเหลือ นะครับถ้าจะช่วยเหลือนอกเหนือจากหลักเกณฑ์นะครับจะต้องขอความเห็นชอบจากปลัดกระทรวงมหาดไทย กรณีเกิดสาธารณภัยในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองป่าตองและจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเขาก็ได้มีการประกาศฉบับที่ 3 เรื่องเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย เขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน นะครับแล้วก็ต่อมาในเทศบาลเมืองป่าตองก็ได้สำรวจความเสียหาย จากเหตุภัยพิบัติดังกล่าวและก็เสนอคณะกรรมการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกชพอ.อำเภอแล้ว และก็ได้เสนอคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกชพจ.ของจังหวัดแล้วนะครับ ในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติดังนั้นเนี่ย จึงจะต้องเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกชพจ.พิจารณาใช้เงินทดลองราชการตามระเบียบ กระทรวงการคลังพ.ศ. 2562 ตามห้วงเวลาที่กำหนดตามประกาศของจังหวัดภูเก็ต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการประกาศแล้วก็ต้องดำเนินการไปตามหลักเกณฑ์นั้นนะครับทีนี้ กรณีที่หารือก็คือว่าถ้าจะช่วยเหลือนอกเหนือจากหลักเกณฑ์ตรงนี้ได้หรือไม่โดยใช้งบประมาณของเทศบาลเนี่ย เมื่อคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจังหวัด ไม่ได้พิจารณาให้ความช่วยเหลือนะครับประกอบกับอำเภอกระทู้เนี่ยเขาได้มีหนังสือที่ว่าการอำเภอกระทู้ เรื่องการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่อำเภอกระทู้แจ้งว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยได้ยุติจังหวัดภูเก็ตได้ยุติการอนุมัติจ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินตามข้อ 10 แห่งระเบียบกระทรวงการคลัง เพราะฉะนั้นอำเภอเขามีหนังสือแจ้งมาแล้วนะครับว่าจังหวัดยุติอนุมัติ ในการช่วยเหลือนะครับ ทำให้ไม่สามารถใช้เงินทดลองราชการได้เมื่อเขามีหนังสือแจ้งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ประสานให้เทศบาลเมืองป่าตองดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติตามอำนาจหน้าที่ หากเทศบาลเมืองป่าตองเนี่ยพิจารณาแล้วมีความจำเป็นจะต้องช่วยเหลือเยียวยาหรือฟื้นฟูหลังเกิดสาธารณภัย ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับ ที่ไม่ได้รับการพิจารณาให้ความช่วยเหลือจากคณะกรรมการในระดับจังหวัด ซึ่งเป็นกรณีช่วยเหลือประชาชนนอกเหนือหลักเกณฑ์เนี่ย นะครับก็คือว่า จังหวัด เขายุติแล้วนะครับในการช่วยเหลือ เพราะว่าประชาชนที่จะเทศบาลมีความประสงค์จะช่วยเหลือเนี่ยนอกเหนือหลักเกณฑ์ที่เขากำหนดเนี่ยนะครับเทศบาลเมืองป่าตองจะช่วยเหลือ ก็อาจจะขอความเห็นชอบกับปลัดกระทรวงมหาดไทยก่อนก็ได้นะครับก่อนการให้ความช่วยเหลือ ตามระเบียบ กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นพ.ศ. 2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติมข้อ 6 วรรค 3 ซึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้มอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัด ปฏิบัติราชการแทนตามคำสั่งที่ 956/2563 เรื่อง การมอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนลงวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขายุติการช่วยเหลือยุติการใช้เงินทดลองราชการแล้วนะครับแล้วเทศบาลเมือง ป่าตองเนี่ยเขามีความประสงค์จะใช้งบประมาณของตนเองในการช่วยเหลือนอกเหนือจากหลักเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยนะครับ ก็สามารถกระทำได้แต่ว่าจะต้อง ขอความเห็นชอบนะครับ อาจจะขอความเห็นชอบกับปลัดกระทรวงมหาดไทยก่อน การให้ความช่วยเหลือนะครับซึ่งเขาได้มอบอำนาจให้ ผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนแล้ว นะครับก็สามารถกระทำได้นะครับและทั้งหมดนี้เนี่ย ก็คือประเด็นข้อหารือนะครับตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นด่วนที่สุด ที่มท 0808.2/3479 ลงวันที่ 10 มีนาคม 2566 ในเรื่องของการขอหารือแนวทางปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนกรณีเกิดสาธารณภัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ